ทาง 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 ย่าง พาไปกินหญ้า ฮู้บ่ เบิ่งติ เพิ่นแล่นไป เฮ้ย ไป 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 ตัวเล็ก ไป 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 เฮ้ย ดื้อคักเด้ ทาง ไป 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 พาไปกินหญ้า ไป ไปลูกไป เดิน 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 ไป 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 ย่าง ย่างลูกย่าง ไป ตัวเล็กไป ไป ตัวเล็กไป ไปลูกไป ไป ไป นั่น อย่าลงไปสิล่ะ นั่น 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 ไป ไปทาง ย่าง ทาง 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 เพิ่นแล่นดีดอดีดองเลยได้ มื้อใดก็ได้ ไป ไปลูกไป ใกล้จะถึงที่กินแล้วแหละ ไป เฮ้ย เอา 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 ไป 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 ไปลูกไป ดิ้นดอกดีดองดีคัก ไป ไปลูกไป ไป บ่ไปหากินมันก็สิได้กินบ่ ไปลูกไป ไป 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 เดิน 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 มื้อนี้อากาศเย็นขนาดเลยนี่ ลมพัดเย็นๆ ไปลูกไป ใกล้ฝนจะตกแล้วมั้ง ย่างไป รถเขาจะมาแล้วนั่น ไป ถนนลาดยางมันก็รถย่างไปย่างมา จักหน่อยไปโรงเรียนนำ ไป ไป โอ้ นี่เด้ไม้เรียว ไม้เรียวเต็มเลย ไม้เรียวไว้เปียะมัน ไปลูกไป ไป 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 จะพริกนี่พริกนั่นแน่เด้อจ้าเด้อ พางัวไปเลี้ยง ไปลูกไป นี่อันสุกแล้วล่ะ อันสุกแล้ว ไปลูกไป ไป ไป อย่าเพิ่งกิน ไป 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 อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกินนำทาง ไปกินทางหน้าพุ้นไป สิได้ อ้าว อ้าว ไป เดิน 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 โตน้อยนี่ โตน้อยนี่ นี่ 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 เก๊ะ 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 เปียะ ย่าง ไปติล่ะ ไปหากินพุ้น ไป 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 ไปเลยลูก ไป ไป ไปเลย ไปเลย เป๋ไป พาลูกเดินไป ไป ไปลูกไป หากินหญ้าทางหน้าพุ้น โอ้ย ไปถ่ายนำ พิบพับ พิบพับอยู่ ไป ไปลูก ไป ไป ไปเลยตัวเล็ก เดินลูกเดิน ไปฮอดหม่องกินก็ได้กินละ <coughs> สิล่ามไว้ยาวๆ มันบดอยู่ดอกมื้อนี้ แดด ไปลูกไป จะได้ถึงที่กินแล้ว ไปเร็วตัวเล็ก ไป ไป ไปลูกไป ไป ไปจ้ะ ไป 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 อากาศเย็นสบายเลยมื้อนี้ คน <coughs> พางัวย่างก็หนาวอยู่ นี่หนาวๆ หน่อย ไปลูกไป ไป อย่าเพิ่งกินนม อย่าเพิ่งกินนม ไป ค่อยไปกินโน่น ไป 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 ไปเลย <coughs> นี่คลองน้ำ คลองเขาเฮ็ดไว้ส่งน้ำมา แต่ว่าบ่มีน้ำหน้าแล้ง น้ำมันหมด ไปลูกไป มื้อเลี้ยงก็อีกสักเส้นหนึ่งนี่ล่ะ ก็สิฮอดหม่องเลี้ยงแล้วล่ะ ไป ค่อยย่างไป เป๋เอ้ย เป๋ ลูกไป <coughs> ไป ไปตัวเล็ก ไปลูกไป ไป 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 อากาศเปลี่ยนแปลงเรื่อย คนเฮา จักไอจักจามเลย ไปลูกไป ไป ไป เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเอา มาก็ไปยังไงมาเอาไปดอก ไป ตัวเล็ก ไป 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 มาเร็ว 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 <coughs> มา <coughs> มาแล่นเด้ มีแต่ไม้แส้ตีงัวเลยเต็มแถวสระอยู่ บ่ได้ถือไปนำ ขาออกมาก็บ่มีไม้แส้ ไป ไปลูกไป ไปตัวเล็กเดิน ใกล้สิฮอดแล้วนี่ สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ไปลูกไป ไปลูกไป จะถึงแล้ว ไป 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 แถวนี้ก็มีหญ้า แต่เขาอ้อมไว้ มีงานเดียวเลย พอได้เล็ม ไปลูกไป ตัวเล็ก ไป ไม่ ไปเล็กไป พาทอง พาทอง ไปลูกไป ไป ไปนำแม่ ย่าง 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 ย่างไป นี่เย็นมันมืดละ <coughs> ไป นี่แหละ ถึงแล้ว เนี่ย ต้นไม้นี่ โอ้ย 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 เนี่ย ลงไปแถวนี้แหละ ที่เดิมเดิมนี่แหละ ไปลูกไป ไป โอ้ เขามาเขาก็ไล่ไป เดี๋ยวเขาก็ล่ามแถวนี้ล่ะ ไป ไป <coughs> ไป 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 ย่าง มาถึงที่แล้ว เลี้ยงแล้วจ้า ล่ามนี่แหละ กระแอมกระไอ กระแอมกระไอเลย เนี่ยค่ะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ โอ้ย เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ คนถ่ายก็ได้ ถ่ายวิดีโอเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ เออ ค่ะ ล่ามมาถึงหม่องล่ามแล้วจ้า ส่ำนี้เด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า เห็นบ่ ให้เพิ่นได้กินหญ้ากับลูกเพิ่นให้เล็มอยู่แถวนี้ เย็นๆ อากาศนี่ มื้อนี้อากาศเย็นสบาย เย็นสบาย <coughs> อุณหภูมิบ่อาจสูง ต่ำมื้อนี้ อันนี้ค่ะ สวัสดีจ้า